วันนี้เราจะมาพูดถึงเกม Dragon Nest ภาค Rebirth of Legend เป็นเกมออนไลน์ เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ความทรงจำสมัยเด็กของลุงครับ สมัยนั้นเนี่ยลุงก็เล่นเป็นนักเวท Black Hole ตึงๆ แต่ว่าเล่นคนเดียวเพราะว่าเพื่อนเลิกเล่นกันหมดนะตอนนั้น จะเป็นแนวสำรวจโลกกว้างครับ เป็นการต่อสู้แบบ สาม ดี ที่ไม่ล็อกเป้าหมาย แล้วก็เป็นการต่อสู้แบบ Real Time ด้วย แล้วก็ถือเป็นเกม Open World เกมหนึ่งส่วนฟีเจอร์หลักรอบนี้เนี่ยคือจะเป็นการสลับตัวละครตามความชอบของตัวเราเองได้เลย แล้วก็สามารถแต่งตัวละครได้เยอะขึ้น มี costume เยอะ มีปีกสวยๆ สัตว์ขี่เท่ๆ ไว้อวดเพื่อนเต็มไปหมด และใช่ครับ Dragon Nest ต้องมาคู่กับระบบ พี วี พี หนึ่งหนึ่ง แบบข้ามเซิร์ฟเวอร์ และตอนนี้เกมก็เปิดให้คุณพร้อม Pre-Register กันเรียบร้อยแล้วนะครับ และก่อนจะเริ่มคลิปเตือนก่อนเลย ชวนมาลองเล่นเกมไม่ได้ชวนมาเติมเงินเล่นเกมก่อนจะเติมเงินค่อยว่ากันนะจ๊บสำหรับเรื่องแรกนะครับจะพูดถึงเรื่องของการสร้างตัวละครแล้วก็พูดถึงเรื่องของอาชีพต่างๆก่อนว่าเออแต่ละอาชีพเนี่ยจากที่ลองลองมาเนี่ยมันทำอะไรยังไงได้บ้างแบบสั้นๆคร่าวๆนะไม่ลง detail ลึกนะครับอาชีพแรกก็คือ Mage ครับอันนี้เนี่ยตัวเกมจะมีเขียนบอกเราไว้เลยว่าเน้นสำหรับผู้เล่นระดับกลางแปลว่าต้องเข้าไปเรียนรู้ skill แบบจมูจะมีนิดนึงคือไม่ใช่ว่าเข้ามาแล้วเล่นได้เลย และตัวเกมเนี่ยก็จะบังคับเลยนะครับว่าถ้าเกิดว่าคุณเล่นเป็น Mage แล้วคุณต้องเป็นตัวละครผู้หญิงเท่านั้นสำหรับลุงไม่มีปัญหาครับเล่นตัวละครผู้หญิงเป็นหลักอยู่แล้วส่วน status จะเน้นที่ค่าปัญญา แล้วก็ตามมาด้วยค่าความว่องไวมันก็เป็นปกติของสายเวทแต่สายเวทเกมนี้ว่องไว ส่วนเรื่องของจุดเด่นในการใช้งานตัวละครตัวนี้เนี่ยจะเน้นที่การโจมตีเป็น เอ โอ อี ก็คือสามารถโจมตีได้เป็นวงกว้างนั่นแหละ แล้วก็สามารถตีระยะไกลได้ด้วยพูดง่ายๆคือค่อนข้างปลอดภัยเวลาที่มีเพื่อนๆเป็นคนแทงให้ แล้วก็ถือเป็น main ดี พี เอส ตัวหนึ่งของตี้เลยนะ ส่วนอาวุธที่ใช้จะเป็นไม้เท้าหรือหนังสือเวทมนต์เป็นอาวุธหลัก ส่วน skill ท่าก็จะมีหลากหลายมากนะครับ ไฟ น้ำแข็ง มืด แสง ใครชอบอลังอลังก็ต้องอาชีพนี้แหละครับ มันอลังทุกเกมอยู่แล้วนักเวท ต่อไปคือ Archer ครับ จะเป็นอาชีพที่เหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่ คือเกมบอกไว้เลยว่าอันนี้สำหรับมือใหม่นะจ๊ะน้องๆหนูๆและใช่ครับบังคับเป็นเอลฟ์และผู้หญิงเหมือนเดิม stat จะเป็นสายสมดุลยกเว้นเรื่องของความไวที่จะฉีกมาเลยครับ ก็เป็นตัวโจมตีแนวหลังระยะไกล ใช้ธนูหรือว่าธนูสั้น หรือว่าจะใช้ปืนก็ได้ครับ ส่วนในระยะใกล้ก็จะมี skill ใช้นะครับ พวกเทคนิคแบบการเตะแบบต่างๆ ถ้าเราเปรียบเทียบกันกับ Mage เมื่อกี้นี้เนี่ย Mage จะเป็น ดี พี เอส ที่เน้นทำ damage เป็นวงกว้าง ส่วนนักธนูเนี่ยจะเน้นเหมือนตบบอสเป็นหลักก็คือเป็น ดี พี เอส สำหรับโซโล่มอนเลย ใครที่อยากเล่นง่ายๆ ยิงไกลๆ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะแยะธนูตอบโจทย์เพราะเกมเขียนไว้แบบนั้น ต่อไปคือ Cleric ครับ Cleric ก็คือ healer แหละครับสำหรับเกมนี้ก็จะเป็นนักบวชเล่นยากครับ เพราะว่า หนึ่ง ไม่ใช่ตัว ดี พี เอส ครับขนาดเกมยังบอกเลยว่าเหมาะสำหรับผู้เล่นระดับสูง และใช่มันคงตกคุณได้ตั้งแต่คำว่าเหมาะกับผู้เล่นระดับสูง และคุณจะต้องถูกบังคับให้เล่นเป็นตัวละครผู้ชาย โดยค่า stat นะครับจะเน้นที่ค่าพลังกาย คือพลังกายเนี่ยมันคือความอึดสูงกว่านักรบอีก พลังป้องกันก็สูงครับ ส่วนเรื่องอาวุธก็จะถือหอกค้อน ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะตีระยะไกลเนี่ยจะใช้ไม้เท้าได้ครับ และสามารถถือโล่ได้ พูดง่ายๆคือ Cleric แม่งแทงดีๆตัวหนึ่งเลยคุณ ส่วนเวทที่ใช้ก็จะเป็นเวทแสงครับ เอาไว้คอย heal แล้วก็ buff ให้กับเพื่อนๆครับถามอาชีพแหละครับ ใช้คำว่าอาจจะดูเหมือนรันทด แต่ถ้าเกิดตี้ไหนไม่มี Cleric ไปลงดันเหนื่อยแน่คุณ ต่อไปคือ Warrior ครับ อันนี้ก็เหมาะสำหรับมือใหม่เหมือนกัน และใช่ครับลุงเป็นมือใหม่ลุงเลือกอาชีพนี้คือไม่ได้เล่นมานานมากแล้วนะ ก็ถูกบังคับเป็นตัวละครผู้ชายที่ใช้ดาบใหญ่สุดเท่ stat จะเน้นไปที่พลังคือพลังจะสูงที่สุดแล้วครับ จะสามารถโจมตีได้ทั้งหมู่ แต่ว่า skill ส่วนใหญ่มันจะเป็นระยะใกล้หมดเลยนะครับก็ตามอาชีพถ้า Warrior ตีไกลเราจะเล่นนักธนูทำไมจริงไหมครับแต่สามารถตีระยะกลางได้ด้วยนะส่วนตัวอาวุธเนี่ยมีดาบใหญ่ค้อนขวานหรือคุณจะไม่เล่นเป็นสนับมือเป็นอาวุธรองก็ได้นะแนะนำสำหรับมือใหม่เหมือนกันตีแรงตีไกลตีหมู่ไอ้พวกคนที่ชอบใช้พวก controller อะแบบต่อจอยหรืออะไรแบบเนี้ยผมว่า control ง่ายและสนุกครับสำหรับอาชีพนี้และด้วยความที่ลุงเล่น Warrior ฉะนั้นเอาอาชีพขั้นสองของ Warrior ไปด้วยครับหลักๆอาชีพขั้นสองเนี่ยเปลี่ยนได้พร้อมกันหมดแหละคือตอนช่วงเลเวลยี่สิบเนาะโดยจะมีให้เลือกสองคลาสก็คือปรมาจารย์ดาบกับเทพนักรบถ้าเป็นปรมาจารย์ดาบเนี่ยจะเน้นระยะใกล้กับไกลชำนาญการต่อสู้แบบดุดันไม่เกรงใจใครแล้วก็ใช้ combo ตีมอนแบบแรงๆแต่ว่าควบคุมยากหน่อยครับส่วนถ้าเป็นเทพนักรบเนี่ยจะเป็นระยะใกล้เลยถ้าไม่ตายจะแรงมากแล้วก็อึดครับแต่จะควบคุมไม่ค่อยยากเท่าไหร่พูดง่ายๆคือเน้น damage คุณไปปรมาจารย์ดาบครับเน้นอึดถึกทนแล้วก็ถ้าไม่ตายตบกระบาลตายไปเลยก็คือเทพนักรบโดยคุณสามารถกดไล่ดูพวก skill ต่างๆของตัวละครได้นะครับว่าเอ้ย skill หน้าตามันเป็นยังไงกดแล้วมันเป็นยังไงอันนี้คุณก็มาลองกดเล่นดูเอาเองได้เลยนะครับว่าเออคุณชอบของ skill ตัวไหนมันดูเท่ไม่เท่ชอบไหมสำหรับคุณก็ว่ากันไปซึ่งเอาจริงๆนะของเทพนักรบมันดูอลังการงานสร้างกว่าเยอะเลยแต่ถ้า skill ดูๆแล้วเนี่ยโอ้โหลืมล่ำก็จริงๆมันแล้วแต่คนชอบแหละว่าเราชอบในรูปแบบไหนเนาะแล้วก็มันเล่นง่ายกว่าด้วยแหละถ้าคุณเลือกเป็นเทพนักรบคือมันดูกว้างไงเทพนักรบมันก็เลยดูเท่สำหรับลุงนะและใช่ครับสุดท้ายเราเป็นคนไทยหัวใจ damage ลุงเลือกปรมาจารย์ดาบครับแล้วจะพูดทำไมว่าอีกอาชีพหนึ่งเท่แค่คุยไปเดี๋ยวมันจบ quest เองเรียบร้อยแล้วคุณก็จะได้อาวุธกับพวกอุปกรณ์สวมใส่มาคุณก็กดใส่ๆไปเลยครับจบเสร็จเรียบร้อย easy ส่วนพวกอาชีพอื่นๆนะครับก็รอดูข้อมูลในเพจหรือถ้าขอกันมาเยอะเนี่ยเดี๋ยวอาจจะมาทำคลิปแยกเพิ่มให้สำหรับอาชีพอื่นๆนะคือจริงๆสมัยก่อนลุงเล่นนักเวทแหละเล่นเป็น Chronomaster มั้งถ้าจำไม่ผิดนะตอนนั้นคือจำชื่ออาชีพไม่ได้แล้วนะแต่ว่ามันเกี่ยวกับเวลานี่แหละครับซึ่งก็สนุกมากๆในยุคนั้นนะต่อไปมาคุยกันเรื่องของระบบเกมครับสำหรับระบบเกมเนี่ยเกมอำนวยความสะดวกให้เราเยอะมากๆนะครับเราสามารถกดที่ quest แล้วก็วิ่ง auto ได้เลยแต่ว่าเวลาคุยคุณต้องกดคุยเองอยู่ดีนะครับแล้วก็เวลาลง dungeon คุณก็ต้องเดินไปตบตีมันเองครับไม่งั้นคุณจะสบายเกินไปในการใช้ชีวิตส่วนสายหลงทางแบบลุงไม่ต้องห่วงครับเกมเขามีบอกลูกศรบอกทางทั้งหมดใน minimap วิ่งไปทางไหนรับรองไม่มีหลงส่วนเรื่องของการลง dungeon หาของนะครับให้กดที่สัญลักษณ์ที่ลุงวงไว้ให้เลยและเดี๋ยวถึงเวลามันจะขึ้นหน้า dungeon มาให้คุณเองโดยการลง dungeon นะครับคุณจะต้องใช้ค่าคะแนนความเหนื่อยล้าและถ้าเกิดว่าคะแนนความเหนื่อยล้าไม่พอคุณจะไม่สามารถเข้าดันได้นะส่วนในค่าความเหนื่อยล้าเนี่ยมันจะรีเมื่อถึงเวลาตีห้านะครับแต่เซิร์ฟนี้รีกี่โมงยังไม่แน่ใจนะคือมันอาจจะตีห้าคนละเวลากันนะหรือไม่คุณก็สามารถใช้ยาเพื่อฟื้นฟูค่าความเหนื่อยล้าได้เหมือนกันส่วนเรื่องเลเวล วี ไอ พี เนี่ยทำให้ limit ของค่าความเหนื่อยล้ามันมากขึ้นส่วนเรื่องของการลง dungeon นะครับคุณก็จะเห็นว่าแต่ละดันนะมันจะมีการ drop item level ที่ต่างกันตามระดับนะแล้วก็สามารถลงได้ทั้งแบบคนเดียวหรือว่าลงแบบสี่คนก็ได้มาเดี๋ยวลุงลงให้ดูเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรครับมันคือ dungeon คุณก็เดินตามลูกศรมาเนี่ยพอคุณตีมอนตายเสร็จลูกศรก็ขึ้นแล้วเห็นไหมคุณก็แค่เดินตามลูกศรครับอย่าหลงทางแบบลุงก็พอแต่ว่าอันนี้ลุงไม่หลงนะแต่มันมี take ที่หลงแต่ไม่เอามาให้ดูให้โดนแกงเป็นไงกลิ่นอายเวอร์ชั่นเก่าๆกลับมาเลยไหมแค่เล่นก็รู้ว่าเป็นยังไงคือมันก็เล่นสะใจดีแหละครับซึ่งจริงๆอ่ะถ้าเกิดว่าคุณเล่นแล้วคุณเซตปุ่มไว้ดีๆไม่ได้ใช้เมาส์จิ้มแบบที่ลุงใช้นะมันขึ้นเยอะบอกเลยคือสมัยก่อนอ่ะโหเราจะเล่นกันแบบเซตปุ่มกันไว้แบบกดคีย์บอร์ดกันแทบพังยิ่งตอน พี วี พี นะโคตรมันเดี๋ยวเกมเปิดค่อยว่ากันเรื่อง พี วี พี พอคุณได้ไปพักนึงแล้วนะครับคุณก็จะเจอปัญหาว่าเออแล้วผมต้องทำอะไรกับชีวิตครับเนี่ยวันๆมันจะมีเส้นทางเติบโตคุณไล่ดูเลยว่าเอ้ยตัวเส้นทางเติบโตเนี่ยเขาให้คุณทำอะไรคุณก็ไล่ทำให้มันหมดลายอันเลยครับมันพอจะเป็น guideline ได้คร่าวๆประมาณนึงแหละว่าเออเขาอยากให้คุณทำอะไรคุณต้องทำอะไรบ้างเพื่อเอาของฟรีจากตัวกิจกรรมซึ่งจะเห็นว่ามันมีเจ็ดวันเนาะก็ลองเล่นดูครับคุณขาดเหลืออะไรคุณติดเรื่องอะไรคุณก็ไล่ทำให้หมดครบทุกอันผมว่าแค่นี้คุณก็น่าจะเห็นภาพแล้วว่าเขาอยากให้คุณทำอะไรก่อนต่อไปคือระบบสัตว์เลี้ยงครับอันนี้จะปลดเมื่อคุณเล่น quest หลักไปเรื่อยๆจนตัวละครคุณถึงเลเวลแปดตัวแรกที่ได้คือ How How เนี่ยจะมีโบนัส stat ให้เราแบบนิดหน่อยครับแล้วก็มันทำอะไรไม่ได้อีกแล้วครับน่ารัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ หมายถึงมันมีแต่ความน่ารักไม่มีเรื่องอื่นนะแต่ตัวอื่นเนี่ยของดีครับคือมันจะมีตั้งแต่ช่วยเราเก็บของที่ตกจากมอนเพิ่ม stat แถมเข้าไปซึ่งตัวที่เราจะได้มาเร็วที่สุดเนี่ยคือแมวน้อยเวทมนต์ได้จากการเติมเงินครั้งแรกวันที่หนึ่งไอ้ตัวนี้จะช่วยเราเก็บของที่ตกจากมอนครับแล้วก็บวก stat แบบจมูจะมี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนระบบขี่สัตว์นะครับอันนี้จะปลดล็อกตอนที่เราเล่น quest หลักไปเรื่อยๆจนถึงเลเวลสิบพอคุณมีสัตว์ขี่พวกคุณจะใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นครับส่วนเรื่องของการขี่สัตว์เนี่ยมันทำให้เราสามารถเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับพวกสัตว์ขี่เท่ๆมันก็มีนะเออแต่ว่ามันเสียตังค์คุณต้องกาชาน่ะลองเล่นก่อนแล้วคุณอยากจะเท่ค่อยว่ากันอย่าเพิ่งรีบเติมซึ่งมันก็จะมี status แล้วมันก็สามารถ อีโวได้ครับนั่นแหละอ่ะก่อนที่เราจะเข้าคอนเทนต์หลักของช่องคุณก็มาดูก่อนว่าระบบต่างๆของร้านค้าเป็นยังไงคือ currency ของเกมนี้มันจะมีเหรียญมังกรกับเหรียญจุดคือเหรียญมังกรเนี่ยได้จากพวกกิจกรรมต่างๆพวกโบนัส login การกดติดตามกด follow ได้หมดเลยส่วนเหรียญจุดเนี่ยเติมเงิน only รอไม่ไหวแล้วใช่ไหมปะกาชาอ่ะเราต้องซื้อตั๋วก่อนถึงจะใช้งานได้นะครับก็จะมีบอกว่าห้าสิบครั้งได้แถมบัตรมาให้แล้วสิบใบร้อยครั้งแถมมาอีกสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบแถมมาอีกสิบพูดง่ายๆคือคือทุกๆห้าสิบเขาคืนมาให้สิบแล้วก็จะไปได้จริงๆแบบการันตีก็คือที่สองร้อยโดยเรื่องของการเปิดแล้วออกเนี่ยมันจะอยู่ที่สามสิบจะมีโอกาสได้รับ epic นะครับก็คือระดับสีม่วงนั่นแหละโดยคูปองมันต้องไปหาซื้อจากร้านค้ากิจกรรมจำกัดเวลานะซึ่งใช่ครับมันคือเหรียญจุดเท่ากับว่าคุณต้องเติมตังค์ครับอ่ะกดให้ดูแฮเด มีอยู่ หกพันห้าร้อย นะครับเท่ากับเราสามารถกดได้ทั้งหมด หกสิบห้า ครั้งครับแต่เอาเอาแค่สักสามสิบก่อนเขาเรียกว่าเช็ค rate เช็ค rate แต่ที่งงๆอยู่คือเขาเขียนว่าเปิดแค่สิบจะได้ premium mount ยังไม่รู้ว่าคืออะไรนะเดี๋ยวเราลองพร้อมกันทีเดียวเลยแล้วกันส่วน status ของยูนิคอร์นเนี่ยก็จะมี Physical เอ ที เค เอ ที เค อย่างละสองร้อยเจ็ดสิบแล้วก็บวกเปอร์เซ็นต์อีกอย่างละหนึ่ง max เลือด สี่พันห้าสิบ แล้วก็อัตราการฟื้นเลือด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ได้ defense ทั้ง Physical แล้วก็ Magic สามร้อยยี่สิบสี่ และมันก็ Evo ได้แต่ว่าใช้ใน พี วี พี ไม่ได้นะคุณนี่มันไม่แฟร์บาสมีอันห้าร้อยมีเพชรกดอยู่แค่สามสิบอ๋อนี่นี่เอามาแลกตรงนี้ได้ด้วยพวกเศษเกลือมาเริ่มเขาบอกสิบได้ premium mount นะ premium mount คือไม่ใช่ไอตัวยูนิคอร์นนะครับมันคือตัวที่เป็นระดับพรีเมียมก็คือ physical กับ เอ ที เค เก้าสิบเห็นไหมเปอร์เซ็นต์ได้เท่ากัน max เลือดเป็น หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบฟื้นเลือด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่ากันแล้วก็ physical def จะน้อยหลักๆมันก็ต่างกันที่ flat stat แหละที่มันได้ต่างกันเอ้ยได้อยู่ ก็ถือว่าดูเป็นมังกรแม่สิบตัวแรกก็เอาเรื่องแต่จริงๆสิบตัวแรกมันการันตีได้พรีเมียมนะคุณมันเขียนไว้เลยนี่แล้วมันก็จะมีตัวแส้ฝึกด้วยนะครับพอกดใส่ปุ๊บ status ก็จะฉีกเพิ่มขึ้นมาอีกเห็นไหมบวกข้างหลังนะครับดูที่ตัวเลขข้างหลังนะเอาเป็นว่ามันได้ stat เยอะแล้วกันครับการเปิดกาชาสัตว์ขี่เนี่ยไปก็ต่อป้าบก็ได้อีกปะอันนี้เป็นจิ้งจอก stat เหมือนกันเลยนะน่าจะต่างกันแค่หน้าตานะผมว่าเออ stat เหมือนกันนะส่วนนี้เป็นเอาไว้เสริมแก่งนะครับต่างๆนานาใดๆไปสิบ roll ท้ายฮึบใน stat มันจริงๆสีม่วงมันควรได้น้อยกว่าไหมเดี๋ยวดูก่อนอันนี้เก้าสิบนะเท่ากันหมดนะอันนี้ก็เก้าสิบแหละใช่ไหมอ่านี่ก็เก้าสิบเหมือนกันอ่าดูว่า epic ได้เท่าไหร่โอ้กลายเป็น epic ได้เยอะกว่าเฉยเฮ้ยแปลกเห็นไหมกระโดดมาเป็นสองร้อยเจ็ดสิบปั๊บอันนี้ใส่ให้ดูหน้าตาก่อนนี่จิ้งจอกนะครับเป็นระดับพรีเมียมเฉยๆนะไอ้ดูตัวอื่นกันต่ออันนี้ก็พรีเมียมนะหมาป่าสีขาวตัวนี้มาดูสัตว์ขี่สีม่วงกันบ้างนะครับว่าขี่แล้วอาการหน้าตามันเป็นยังไงคุ้มค่าการลงทุนหรือไม่อ่ะอันนี้ Royal Pegasus นะครับขาวทั้งจอจอขาวกันเลยทีเดียวก็สวยอยู่นะต่อไปเรื่อง costume ครับเหมือนเดิม <laughs> กาชาอีกแล้วคือคุณต้องใช้เหรียญจุดในการแลกตั๋วกาชาอีกแล้วครับแต่ว่าอันนี้มันจะเป็นใช้ไข่มังกรเพชรแล้วก็กรงเล็บมังกรเพชรนะอ่าก็คืออันนี้นะครับหนึ่งต่อสิบนะแต่อันนี้คุณไม่ต้องเติมเงินก็ได้นะครับคุณสามารถได้ทั้งไข่และก็กรงเล็บจากที่อื่นเหมือนกันเช่นโบนัส login จะอยู่ในวันที่สี่นะครับแล้วก็จะมีโบนัสเช็คอินรายวันในวันที่เจ็ด สิบสี่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบแปดคือหารเจ็ดลงตัวเขาแจกวันนั้นแหละคุณแต่มันก็จะมีบางชุดนะที่คุณต้องใช้เหรียญจุดซื้ออย่างเดียวเท่านั้นแต่ว่ามันก็ซื้อทั้งเซตได้เลยแบบที่ผมใส่อยู่ตอนนี้เลยก็คือชุดกษัตริย์ทิวทันอันนี้ถ้าใส่ครบเซตมันได้ status ค่อนข้างเยอะนะครับตามที่เห็นเลยคงไม่ต้องไล่ให้ฟังนะหรือคุณเติม บี พี เกมก็จะสามารถได้ currency มากาชาพวก skin เหมือนกันครับพูดง่ายๆคือถ้าคุณเติม บี พี แล้วก็รวมมาถึงเลเวลเต็มเนี่ยจะได้ชุดฟรีชุดหนึ่งครับและใช่ครับคำถามคือแล้วในกาชามันมีชุดอะไรบ้างไปเดี๋ยวเปิดกาชาให้ดูเหมือนเดิมปั๊บโหมีโหลดสุ่มด้วยเว้ยอะไรครับเนี่ยได้ตาประทับผนึกแล้วก็แหวนเศษดาวเจิดจรัสกายภาพก็อันนี้เป็นเศษลมหายใจดราก้อนทองเอาไปต่อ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 เอาไงเดี๋ยวดิเอาเอาเอาชุดใหญ่เลยไหมนี่สักยี่สิบยี่สิบแล้วกันเช็คดวงเช็คดวงเช็คดวงต่อเอ้ยทำไมอ๋อนี่มันคือคูปองแลกเปลี่ยนอาวุธพิเศษเห็นมันมีแสงแหมก็ไม่โผล่อะไรให้ผมลุ้นเลยนะครับอยู่ดีๆคุณก็ปี๊ดได้มาแล้วหน้าตาผมนี่แยกไม่ออกเลยว่าของ rare อ่านี่เดี๋ยวต้องเอาไปแลกที่ร้านค้าเพื่อเช็คอาวุธพิเศษนะครับว่าเราได้อะไรนะอ่ะเดี๋ยวลุงพาดูแพ็คครับก็จะมีตัวแพ็คคุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไปอันนี้ก็ซื้อถ้าจะใช้นะถ้าไม่ใช้ก็ไม่ต้องซื้อส่วนต่อไปเดี๋ยวพาไปดูตัวชุดกันว่ามีอะไรบ้างอ่ะอันนี้คือที่ชุดนะครับจะอยู่ที่ตรงหมวดร้านค้าอาวุธพิเศษที่ไอใช้บัตรเมื่อกี้นี้แหละเดี๋ยวนะผมได้ใบเดียวใช้เป็นสิบใบแรกอย่างนั้นเหรอโอ้ my god status เปอร์เซ็นต์ยังเยอะแฟลตก็เยอะอ่าเปิดให้หมดหมดดูดิมันออกยากไหมไอใบเมื่อกี้นี้เอ้ยไต่สร้อยคอเลยว่ะขอดู stat เปียบอันเดียวรู้เรื่องมีเหลืองเฮ้ยโอเคนะ all status เยอะอยู่นะได้เลือก เก้าพันหกร้อย ด้วยทีนี้ตัวเศษเกลือนะครับเราสามารถเอามาแลกตัวคูปองที่เราเปิดกาชาแบบเมื่อกี้นี้ได้ได้ด้วยนะแต่สุดท้ายอ่ะชุดหนึ่งมันก็ใช้เยอะนะครับอย่างตัวปีกอย่างเงี้ยคุณจะเห็นใช่ป่ะมันก็สามารถใช้เหรียญแลกได้เลยโดยที่ไม่ต้องใช้ไอชิ้นส่วนที่เราเปิดกาชาได้มาเนาะแต่นี่มันคือเศษเกลือเลยนะคุณก็เอามาแลกได้เลยเหมือนกันก็เปิดกาชาไปเรื่อยครับเดี๋ยวมันจะมีเศษเกลือเองก็ลองมาไล่ดูแล้วกันว่าคุณชอบอันไหนแล้วหลักก็ประมาณนี้นะครับส่วนใครสนใจอยากจะลองเล่นเนี่ยก็จะมีตัว pre-register reward ให้คุณนะครับแล้วก็จะมีโค้ดลิงก์ลงทะเบียนล่วงหน้าลุงปักหมุดไว้ให้แล้วนะครับที่ลิงก์ description แล้วก็ ที่คอมเมนต์ปักหมุดก็ใส่ไว้ให้เรียบร้อยลงทะเบียนล่วงหน้าเนี่ยก็จะมีให้ปีกคิวปิดสีขาวหางจิ้งจอกสีน้ำเงินแล้วก็เครื่องหมายขี้อายส่วนเรื่องกิจกรรมต่างๆนะครับเบอร์โทรศัพท์หนึ่งเบอร์ผูกได้แค่บัญชีเดียวนะเตือนไว้ก่อนเผื่อพวกสายปั๊มสายรีไอดีเนี่ยและคุณสร้างไอดีเสร็จแล้วรางวัลรับได้ครั้งเดียวรับซ้ำไม่ได้อันนี้บอกแล้วนะแล้วก็ประมาณนี้นะครับใครที่คิดถึง Dragon Nest และอยากมาเล่นก็อย่าลืมลองดาวน์โหลดมาเล่นกันและอย่าเพิ่งเติมเงินลองเล่นก่อนถ้าชอบแล้วค่อยว่ากันสุดท้ายเดี๋ยวว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยและเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ไปจริงแล้วครับบ๊ายบายอย่าลืมกด sub นะ